นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อสาทุงสาธุนาชิเนติณบัดนี้ อาตมภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในชนะกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี แด่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาประชุมพร้อมกันณสถานที่นี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ในวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้มีโอกาสมาทำบุญ ในวันธรรมสวนะ คือวันพระ การได้มาทำบุญนี้ ญาติโยมก็ได้สมาทานศีล มีการสมาทานศีลรักษาศีล การให้ทาน แล้วก็มีโอกาสได้รับฟังพระธรรมเทศนา มีโอกาสได้รับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งในวันนี้ก็จะได้พูดถึงในเทศนาในเรื่อง พึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่า คนไม่ดีนี่เป็นอย่างไร คนดีเป็นอย่างไร ถึงจะแยกออกได้ว่าคนไม่ดีเป็นเช่นไร ในส่วนของ คนไม่ดี ก็คือคนที่ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบ แล้วก็คิดปองร้ายเขาพยาบาทปองร้ายเขา เห็นผิดตามทำนองของธรรม อันนี้เรียกว่าคนไม่ดี ก็เกิดจากอะไร เกิดจาก กิเลส กิเลส ในราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 ให้ความหมายไว้ว่า เครื่องทำให้ใจเศร้าหมอง อันนี้ก็เป็นเรื่องของกิเลส กิเลสนี้แยกออกเป็น3ตัวหลักๆที่เป็นรากเหง้าหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราท่านทั้งหลาย ต้องตกอยู่ในวังวน ในวัฏฏะสังสารนี้ก็คือความโลภ ความโกรธความหลง กิเลสตัวแรกตระกูลโลภะ เมื่อกิเลสตัวนี้เข้าครอบงำจิตใจของผู้ใดแล้ว ผู้นั้นก็จะมีความอยากไม่มีที่สิ้นสุด แม้ตนเองจะร่ำรวยเพียงใดก็ตาม ก็ไม่พอไม่รู้จักพอ อยากได้ในส่วนที่เป็นทุจริต ได้มาด้วยความไม่ชอบ ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ อุปมาเหมือนไฟที่ ไม่พอด้วยเชื้อชั้นใด แล้วก็มหาสมุทรไม่เต็มด้วยน้ำชั้นใด โลภะหรือว่า โลภะที่เข้าครอบงำใจของบุคคลใดแล้ว ก็ไม่พอฉะนั้น ตัวต่อไปก็คือโมหะ โมหะก็คือกิเลสที่ทำให้จิตใจเราเนี่ยเร่าร้อน เกิดความกระวนกระวาย ญาติพี่น้องหรือใครก็ตาม ที่อยู่ใกล้เราเนี่ยก็พร้อมจะโดนทั้งหมด เป็นกิเลสตัวที่ทำให้จิตใจว้าวุ่น เห็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ผิดหูผิดตาไปหมด เห็นอะไรก็ไม่พอใจไปหมด อันกิเลสตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือใครก็ตาม เมื่อถูกกิเลส เมื่อถูกกิเลสตระกูลนี้เข้าครอบงำแล้ว ก็ทำให้จิตใจของผู้นั้น ไม่เป็นสุข เรียกว่าที่เราเห็นกันทั่วไปก็คือว่า อารมณ์ชั่ววูบ คือทำไปแล้วมานึกได้ทีหลัง แต่บางครั้งก็อาจจะทำให้เราเนี่ยไม่พอใจ คือทำไปแล้วด้วยความโมโหหรือว่าด้วยความที่อารมณ์ตัวนี้มันครอบงำไอตอนที่เราทำเนี่ยเราไม่รู้จักไม่ได้คิด แต่พอทำไปแล้ว มันเป็นผลเสีย อย่างที่หลายรูปที่ได้เล่ามาหรือว่าได้สาธกมาเมื่อวานนี้ หรือว่าที่ผ่านมา ก็จะเป็นเรื่องของกองข้าวน้อยฆ่าแม่ ก็คือด้วยบันดาลโทสะ แม้แต่แม่ตัวเองหรือว่าผู้ที่มีพระคุณกับตนเอง ก็ยังนึกไม่ถึง พอนึกได้ก็สายไปเสียแล้วอันนี้เรียกว่าตระกูลของโมหะ ต่อไปตระกูลของโทสะ โทสะนี่เป็นอารมณ์โกรธ เมื่อมีเข้ากับคนใดหรือว่าถูกครอบงำเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เกิดการ ทำความผิดตั้งแต่เรื่องผิดศีลเล็กๆน้อยๆจนถึงผิดศีลใหญ่ก็คืออนันตริยกรรม ในส่วนของอนันตริยกรรมหลายรูปก็ได้แสดงมาแล้วแต่ว่าก็จะบอกว่า อนันตริยกรรมก็มี5ประการ คือ1ยังพระพุทธองค์ให้ห่อพระโลหิต 2ฆ่าพระอรหันต์ 3ปิตุฆาตแล้วก็มาตุฆาตหรือว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ แล้วก็ยังสงฆ์ให้แตกกัน อันนี้คือกรรมใหญ่หรือว่าอนันตริยกรรม เมื่อบุคคลใดทำเข้าไปแล้วก็ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน คือห้ามสวรรค์อย่างไรถึงแม้ว่าจะทำบุญมาขนาดไหนทำกุศลอย่างไรก็ตาม ก็ต้องไปชดใช้กรรมหรือว่าไปรับผลของกรรมนั้นก่อน ก็คือไปรับกรรมในนรกอเวจีก่อนเรียกว่าอนันตริยกรรม5อย่าง เพราะฉะนั้น ในส่วนของการทำปาณาติบาต หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็หมิ่น เมื่อเราทำไปแล้วไม่เพียงแต่มุสาอย่างข้อมุสาเนี่ยไม่เพียงแต่โกหก แต่เมื่อทำไปแล้วยังทำกับสงฆ์มีการยุยงสงฆ์ให้แตกกันอย่างนี้ ก็เป็นการทำอนันตริยกรรมโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะนั้น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็ต้อง พิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองให้ดี เรื่องใดที่ไม่สมควรเราก็ไม่ต้องพูด เรื่องไหนที่มันจริงเราก็ไม่ต้องพูดเพราะมันเป็นเรื่องจริง อันนี้ก็เรื่องของ กิเลส เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว การจะชนะคนดีหรือคนไม่ดีได้นั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าคนดีเป็นอย่างไร คนดีก็คือคนที่ทำกุศลกรรม กุศลกรรม10ประการก็ประกอบด้วย ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามก็เรียกว่ากายสาม วจีสี่มโนสามเรียกว่าอกุศลกรรม10อกุศลกรรมบท10ประการ คือทำไปแล้วเนี่ยมีความสุขกายสบายใจ แช่มชื่นหัวใจ ไม่เดือดร้อนภายหลังอันนี้เรียกว่ากรรมดี แต่กรรมใดที่ทำไปแล้วเดือดร้อนในภายหลังทั้งตนเองแล้วก็ผู้อื่นอันนี้เรียกว่ากรรมไม่ดี เมื่อทำไปแล้วเราก็แยกได้แล้วว่ากรรมไหนเป็นกรรมดีกรรมไหนเป็นกรรมไม่ดี คนไม่ดีในที่นี้ก็คือ ให้เรามองที่ตัวเราเอง ถ้าเราท่านทั้งหลาย เนี่ย สามารถที่จะชนะใจตนเองได้ ก็คือรู้จักรู้เท่าทัน กิเลสทั้ง3ประการนี้ก็คือโลภะโทสะโมหะถ้าเรารู้เท่าทัน ก็จะทำให้ตัวกิเลสเนี่ยหรือว่าตัว สิ่งต่างๆเนี่ยมันลดลง ถ้าเรารู้ไม่เท่าไม่ทันมัน มีความโลภเกิดขึ้นจะทำยังไงจะแก้อย่างไร เราก็ต้องวางใจของเราให้เกิดความ ให้ทานรู้จักให้ทานไม่ตระหนี่ทีเหนียว ส่วน โมหะที่เกิดขึ้น พอโมหะเกิดขึ้นเราจะระงับได้อย่างไรต้องระงับด้วยเมตตา เราต้องเมตตาด้วยบุคคลนั้นหรือว่าคนนั้นว่าเป็นอย่างไร เขามีมาแค่นั้นเราก็ต้องเมตตาเขาตัวเราเองก็ต้องมีความอดทนก็คือขันติเรียกว่าความอดทนอดทนอดกั้นต่อสิ่งที่เขามายั่วยุต่อกิเลสที่มายั่วยุ แล้วก็โทสะ เราก็ต้อง รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ถึงจะทำให้ตัว โมหะหรือว่ากิเลสนี้ เบาบางลงได้ เมื่อเราทำได้เช่นนี้ก็ชื่อว่าชนะ คนไม่ดีด้วยความดี จะได้ยกนิทานมาสาธก ดังมีเรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่ง มีพญาไก่ป่าอยู่ในป่าลึก อาศัยอยู่ในป่าลึก มีนายพรานคนหนึ่งเข้ามาล่าไก่ นายพรานนั้นก็มีสุนัขอยู่ตัวหนึ่ง สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขล่าเนื้อแล้วก็มีความดื้อด้าน ไม่ฟังคำสั่งสอนของเจ้านาย วันหนึ่ง เมื่อพรานเห็นเช่นนั้นแล้ว นายพรานก็ไปทำกับดักเอาไว้ พอทำไปเสร็จแล้ว พญาไก่เนี่ยก็ไปติดกับดัก พอไปติดกับดักเสร็จแล้ว ไอ้สุนัขของนายพรานเนี่ย มันมีความโลภอยู่แล้ว มันก็เห็นไก่ที่ติดกับดักมันก็จะรีบวิ่งเข้าไป เพื่อจะกินไก่นั้น ส่วนนายพราน มันก็เรียกว่ากรรมของสุนัข นายพรานนี่มาแล้วเป็นไงก็เห็นสุนัขกำลังจะกินไก่ ก็เลยว่าเอาไว้ไม่ได้แล้วไอ้สุนัขตัวนี้เราเลี้ยงมาเราให้อาหารอย่างดีเจ้าไม่ฟัง เจ้าจะมากินไก่กินเหยื่อของเราก็เลยใช้หอกเนี่ย แทงไก่แทงสุนัขตาย สุนัขนั้นตายก็เพราะว่าความโลภของมัน ถ้ามันไม่โลภถ้ามันรอในพานมาเนี่ยมันก็ได้ส่วนแบ่ง ได้อาหารก็คือได้กินไก่บ้างแต่ว่ามันโลภมันจะกินไก่แต่เพียงผู้เดียว มันก็เลยถูกหอกแทงตายเจ้าไก่เนี่ยมีสติก็บอกว่าตอนก่อนสุนัขจะตายก็บอกอย่าเข้ามานะอย่าคิดว่าเราจะหนีเจ้าไม่ได้ สุนัขมันไม่ฟัง พอไก่ใช้ช่วงเวลาที่นายพรานกำลัง จัดการกับสุนัขอยู่นี้ก็หนีไปได้ เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นว่า บุคคลเราถ้ามีความโลภมากเกินไป ก็ทำให้เกิดอันตรายแก่ตนเอง สมดัง พุทธศาสนสุภาษิตที่ได้ยกขึ้นเป็นอุเทศบทณเบื้องต้นนั้นว่า อาสาทุงสาธุนาชิเน บุคคล ชนะพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดี อันนี้พึงชนะ คนไม่ดีด้วยความดี เรียกว่า สิ่งที่เราชนะก็คือใจตนเอง ถ้าเราชนะใจตนเองได้เราก็ชนะคนอื่นได้ อย่างคำที่ว่า ประพฤติธรรมตามธรรมคำพระสอน ไม่เดือดร้อนถอนทุกข์ยามฉุกเฉิน คนรักธรรมธรรมรักคนผลเจริญ นั่งยืนเดินนอนสุขทุกข์ไม่มี คนใดก็ตาม ที่ประพฤติธรรมหรือว่ารักษาธรรม รักษาจิตใจของตนเองก็ทำให้อยู่เย็นเป็นสุข จะนั่งจะเดินจะนอนอะไรก็ตามก็ไม่มีความทุกข์ อันนี้ก็ได้ สาธกได้ยกนิทานมา เทศนาปริโยสาเน ในวสานแห่งการเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโลก ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุข ทุกประการ เทศนาบรรหาร ในชนะกถาพอสมสมัยได้เวลา ขอสมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติ สาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง